จริงๆก็อยู่ถึงฟูจิเทนกันแล้วนะครับผมก็ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับผม โอ้อันนี้ก็จะมีในแบบอยู่นะครับผม ตอนนี้ถอดเสื้อแล้วครับผม ดูข้างหลังนะครับผมข้างหลัง
หนาวไม่หนาว
อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ครับโอ้โหฝั่งนู้นวิวสวยมากเลยครับผม โอ้ซิกแพคซิกแพค ซิกแพคซิกแพคข้างหลัง มีคนเล่นสกีกันนะครับผม
แต่ไม่หนาวจริงๆไม่หนาว
มาดูบรรยากาศนะครับผมลานสกีฟูจิเทนนะครับผม ก็ ใส่จัดเต็มมาครับจริงๆมันไม่หนาวเท่าไหร่นะ ตรงนี้เป็นหิมะไม่ใช่เหมือนหิมะครับเหมือน น้ำแข็งในตู้เย็นนะครับผม
กระเป๋าใครเนี่ยครับ
เย็นสบายดีครับ บอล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 ปลาหิมะ <laughs> เย็นสบายครับเย็นสบาย แต่จริงๆถอดเสื้อกันหนาวก็ได้นะเนี่ย ไม่ทันนะ เข้าด้วย
ตอนไปฮอกไกโดไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
ไม่ใครไปวะ
สาวๆไป
อ๋อ ไอ้นี่เอ๋ กับไอ้คนหนึ่งที่ชายเสื้อแอค